สวัสดีค่ะ มื้อนี้พายายมาตัดหน่อไม้จ้า เฮาเตรียมสังฆทานพี่น้อง เอาไปทำหน่อไม้ดองจ้า ทักทายเอฟซีแหน่จ้ายาย อุ้ย หน่องามแฮงพี่น้องจ้า โอ้ โอ้ หน่อใหญ่แฮงหน่อยายเนาะ อู้ หน่อใหญ่แฮงหน่อยายเนาะ
หน่อใหญ่แฮง
มีใส่แรงงานคนเฒ่าพี่น้องจ้า
โอ้
คนเฒ่าถ่ายรูปบ่เป็นเนาะ สาวเพ็ญศรีก็ใส่เลยล่ะ จะเอาหน่อไม้ไปหยังยายมื้อนี้
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อ โรงทานเด้อ อันนี้เด้อ สังฆทานเด้อพี่น้องเอ้ย มากินซุปหน่อไม้ส้มเด้อ
ทำบุญหลายวันที่ 17 บอกเพิ่นแหน่ติล่ะ
วันที่ 17
โอ้ย เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดพี่น้องจ้า
เอ้ย
ตัด ตัดใส่แรงงานผู้เฒ่าเฮามื้อนี้พี่น้อง จ้า
โอ้ย เจ็บแอว มีดใหญ่ๆ ไข่แน่
ยายเป็นหยังคือบ่เอามา มีดใหญ่ๆ พี่น้อง
โอ้ย
มีโตบ่เอามา
โตพ่อใหญ่นะ
เอางัด งัดทั้งงัดพี่น้องจ้า
เจ็บแอวตัว
โอ้ย นี่สาวเพ็ญศรีใส่แรงงานผู้เฒ่า มาตัดหน่อไม้จ้ะ เอา บ๊ายบาย นี่สิหักเด้พี่น้อง
หน่อไม้ที่กินปวกเด้นี่
อ่ะ มื้อนี้ใส่แรงงานผู้เฒ่า
โอ้ย ตาย
มาตัดหน่อไม้จ้ะ เอา ให้ถืกรางวัลเด้อมื้อนี้ เอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ สังฆทานอยู่วัดคำพูนราชจ้ะ เราต้องเตรียมการไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเอากอยจักมือ ใช่ละ
นี่เด้หน่อหนึ่งบ่ทันเอาบ่ยายนี่ หรือบ่ทันใหญ่บ่
มันบ่ทันใหญ่บ่ บ่ พี่บ่นอนพี่บ่ อยู่เอามีดมานำอยู่บ่อยู่ เอามีดมานำ มันสิจักเดี๋ยวจัก จังว่า โอ้ย
เอางัดยาย งัด งัด อุ้ย ยายวะ ยังสิเมื่อยไวว่าแท้
เมื่อยติ
สับหน่อไม้นี่ก็สิเมื่อยว่าซั่น
ไง
เพิ่นเสริมอยู่
บ่
อันนี้เก็บก็มีพี่น้องจ้า
นี่เก็บก็มี นี่ตัด
ถ้ามาหลายคนพี่น้อง อู้ หน่อใหญ่หน่อนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย หน่อนี่แฮงใหญ่แฮง
โอ้ย ใหญ่ถืกใจให้มันหน่อ
ถืกคอหลาย
ถืกคอ
หน่อใหญ่แฮง จ้ะ ตอนสอดแฮง
เอาซ้านอนนั่นนะ
นี่บ่
บ่ปูนป่าทั้งเทิง
เออ ตัวนั้นก็เอาโลดยาย
คนไทย
ตัวนั้นก็เอาโลด พอเอาละจ้ะ เอาไปเติมกัน สิได้หลาย มื้อนี้เฮาเน้นทำบุญจ้ะ
นี่หน่อไม้ใหญ่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อใหญ่
ยายว่ามีแต่หน่อใหญ่ ยายว่า งัดจ้ะ งัด งัด คาดว่าสิเป็นหน่อสุดท้ายของเฮาแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้เขาบ่ได้นอน มีดบ่เข้าแฮะ
โอ้ย มันมีดบ่เข้าหน่อไม้มันหน่อใหญ่
หน่อใหญ่ใหญ่แฮะ โอ้ย เสียมก็บ่
หน่อไม้มันหน่อใหญ่จ้ะ เออ นั่น โอ้ย เจ้าโหโหจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้บอกกอหัวกับปานนี้พี่น้องเอ้ย เอากอหลังกับปานนั้น เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่หยังก่อนนี่ หน่อไม้ไผ่หวานพี่น้อง เปลี่ยนกอจ้ะ มื้อนี้เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือฟันจ้ะ ยายว่าบ่ไหวยายว่า รุ่นนี้หน่อใหญ่แฮะ
หน่อไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเลย เออ เสียมเขามันจั่วกระโดดเลย
โอ้ย เบิ่ง
มาแล้ว อยู่วัดก็มี เพิ่นมากินมาทานนั่น
เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ใครอยากยังน้องน้ำหน่อยแรงดีอยู่ ตัดตัดหนูจ๋า
ปลาทงยังย่างอยู่อยู่วะ
โอ้ย เท่าไหร่ดีดอกสองคู่
นี่ เห็นบ่ อันบ่มีผู้สาวเห็นบ่มันขึ้นนี่
ยายไปเอามีดมาปอกยาย
ต้องให้มันขึ้นหลายปานนั้น
เอาแต่หน่อมันเมื่อเขาบ่เอาเปลือกมัน
เอาไว้นี่
เบิ่งพี่น้องจ๋า อุ้ย เบิ่งแน่จ๋า ตำเพิ่น
เอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่
บ่ต้องห่วงหน่อไม้สาวเพ็ญศรีใหญ่อยู่แล้ว หน่อไม้เฮานี่กินเบิดปีจ้ะ หน้าแล้งแฮงแซ่บแซ่บพี่น้อง ยังบ่ทันเลยจ้ะ เอ้ย คนเฒ่าเพิ่นเมื่อยแล้วพี่น้อง
เมื่อยเฒ่างามงาม
ในกว่าบ้านกว่าเมืองเลยจ้ะ เอาเฮา งัดทั้งงัดทั้งงัดพี่น้อง
งัดหน่อไม้ก่อน ก่อนสิไปงัดหมอลำ
โอ้ย เบิ่งแน่คน เอ้ย โอ้ย เบิ่งพุ่น หน่อไม้กับคนกะท้อกันพี่น้องจ๋า ก่อนคาดว่าสิได้หลายอยู่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ไผ่น้อยบ่ค่อยมีแหละจ้ะ หน่อไม้สร้างไผ่ เพิ่นเลยยามเพิ่นน่ะจ้ะ ส่วนมากมันก็ยามเนาะพี่น้อง เอาบ่ได้ ถางป่า ถางป่าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นถางป่าหาอิหยังเด้อจ้า ถางป่าหาหน่อไม้ <laughs> โอ้ย โพดโพแฮง เฮาเอาแต่อ่อนๆ ก็พอเฮา ใครอยู่เอาง่ายเนาะ ตัดง่าย ลำใหญ่เอาไปเฮ็ดโซฟาเนาะ งาม ลำใหญ่ลำตรง ลำงามแฮง โอ้ย ผลักไปทางหน้าได้เนาะ เออ ตัดง่ายครับพี่น้อง
หลายหน่อ
หลายหน่ออยู่ เนี่ย ผู้สิได้บุญหลายกว่าหมู่พี่น้อง ให้ได้ความผู้ให้ได้สู่ผู้งามเด้อ อีหล่าคำแพง ง่ายขนาดพี่น้อง
แหนงออกจาก
โอ้ เป็นแหนงเนาะ ตัวนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะ เออ
บ่ทัน
มันบ่เข้า มันจะเลินเนาะ กะซักไว้ทางหน้าได้ ใครอยู่ไปบ่ได้ที่กันเนาะ ค่าแม่เพิ่น เออ เออ ขนาดนี้เนาะ มันไปขึ้นสูง เฮาก็ตัดสูงเนาะพี่น้อง มันผูกแฮง
โอ้ย ฝนฟันก็เบิดแฮงแล้วเด้อ
เบิดแฮงนะ เอ้ย นั่นล่ะ เอ้ย โอ้ย สุดยอดจ้ะ
บ่ได้ปานใดโลดนี้
อาจารย์ไปกินปลาก่อน ก็สิไปตัวล่ะ
ต้องใส่ซองแฮง
โอ้ย เอา งัด
เอาเด้อ
งัด งัด ระวังหน้าฟุบเด้อพี่น้องเด้อ เอา งัด งัด พี่น้อง งัด งัด เอา งัด งัด พี่น้อง งัด
เออ ได้แล้ว
แต่ว่ามันอยากให้
แผนกปอกจ้ะ แผนกปอก เอาปอกไว้ไว้ไว้
เอาไปเขาขีดเลยโถ่ย แม่นอยู่ดอก
แผนกปอกจ้า ทั้งตัดทั้งปอก หน่อไม้ไผ่หวานอีกก้อนหนึ่งจ้ะ สาวเพ็ญศรีไปขอเพิ่น พ่อใหญ่เพิ่นให้ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง ใส่สังฆทาน เพิ่นว่าเอาโลด เอาโลด เพิ่นว่า
เอาอยู่บ่คุณ
เอาเลยจ้ะ มากับน้องสาวจ้า มือฟันพี่น้อง มือฟัน
อุ้ย แมงอะไรเต็มเลย
บ่เป็นหยังดอก มันบ่มีพิษ หน่อไม้กะหน่องามงามพี่น้องเอ้ย จ้ะ สู้เขา สู้เขาพี่น้อง เปลือกมันหนาเนาะ
หมด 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 หมด
เอา ฟันพี่น้อง ฟัน ฟัน
อุ้ย เกือบหงาย
เกือบหงายหลัง ของเราหงาย
ใช่ละเฮ็ดเป็นไว้ เฮ็ดเด้อ บ่ได้เฮ็ดเป็นไว้ เฮ็ดบ่ยากเด้อ เนาะ ผู้ลางคนน่ะเฮ็ด
3 ปียังบ่ทันได้
จ้าพี่น้อง นี่ก็สาวๆ จ้า ยำหน่อไม้ส้ม ที่เฮาไปหามาเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามสาวเพ็ญศรีเข้ามารับชมคลิปจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า